ถ้าเราพูดถึง UFO เพื่อนๆก็จะนึกถึงมนุษย์ต่างดาวกันใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราบอกว่า UFO อาจจะเป็นของมนุษย์ที่สร้างขึ้นมา ทุกคนจะเชื่อไหมครับ แต่ถ้าเราพูดทฤษฎีที่เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว มนุษย์เราอาจจะกำลังทำวิศวกรรมย้อนกลับอยู่ก็ได้ ซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการลับของสหรัฐอเมริกา และมีการเปิดเผยเมื่อไม่นาน โดยมีชื่อโครงการว่า Avro Canada VZ9 Avrocar ที่ถูกพัฒนาโดย Avro Canada เป็นโครงการที่อยู่ในช่วงต้นสงครามเย็น ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลับทางทหารของสหรัฐ ในช่วงเวลานั้นนะครับ สหรัฐอเมริกาเริ่มสนใจเครื่องบินที่มีความสามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้ และทำให้ VZ-9 Avrocar เป็นที่สนใจในช่วงเวลานั้น หรือ UFO ที่สร้างโดยมนุษย์เรา แต่จริงๆ แล้วเทคโนโลยีของ UFO ก่อนหน้านี้ก็มีนะครับ เท่าที่ผมหาเจอในข้อมูลก็จะมีพิมพ์เขียวของนาซี และน่าจะเป็นกองทัพแรกๆนะครับที่คิดค้นเทคโนโลยีจานบินขึ้นมา เช่นเคยนะครับ ถ้าเราพูดตามทฤษฎี กองทัพนาซีอาจจะไปเจออะไรดีๆเข้า ที่ไม่ใช่เทคโนโลยีที่อยู่บนโลกเรา หรือไม่ก็อาจจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เราเอง โอเคครับ เข้าเรื่องกันต่อ ก่อนที่จะเริ่มโครงการ VZ9 Avrocar ในช่วงปลายปี 1953 กลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศของสหรัฐอเมริกาเข้าไปเยี่ยมชมโครงการของ Avro Canada ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ Avro Canada กำลังพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ โดยจะเป็นรุ่น CF 100 ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ จะมีพื้นที่ของโครงการพิเศษ ซึ่งมันได้มีการจัดแสดงโมเดลจำลอง และภาพวาดของเครื่องบินจำลองรุ่นต่างๆ และมันได้มีโมเดลจำลอง ซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของบริษัทไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะมันเป็นเครื่องบินที่มีลักษณะวงกลม โมเดลนี้นะครับ มีชื่อว่า Y2 ซึ่งมันได้ทำให้กองทัพอากาศสหรัฐมีความสนใจกับมันเป็นอย่างมาก และกองทัพอากาศสหรัฐตกลงที่จะเข้ามาดูแลเงินทุนสำหรับโครงการลับพิเศษ Y2 ที่อยู่ในปี 1955 ซึ่งทำสัญญามูลค่า 750,000 เหรียญสหรัฐที่อยู่ในปี 1956 และฝ่ายบริหารของอัพโลเขาก็สนใจเหมือนกันนะครับ โดยที่จะทุ่มเงินประมาณ 2.5 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อสร้างต้นแบบมันขึ้นมา หลังจากนั้นปี 1957 กองทัพอากาศสหรัฐเพิ่มเงินทุนสำหรับโครงการนี้เพิ่ม จนมันได้ถูกสร้างขึ้นมา แต่ในช่วงแรกนะครับ มันใช้ชื่อว่า 606A หลังจากนั้นนะครับ มีการศึกษาในรูปแบบต่างๆสำหรับเครื่องบินขับไล่ขึ้นลงแนวดิ่ง โดยที่ทั้งหมดจะเป็นรูปแบบวงกลม คล้ายกับแผ่นดิสหรือที่เราจะเรียกกันว่า UFO และนำไปสู่โครงการ 1794 ตามแผนของโครงการนี้นะครับ มีความต้องการให้มันเป็นเครื่องบินขับไล่ และมีขนาดของเครื่องบินที่ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญต้องมีความเร็วกว่าเสียง ซึ่งมีการทดสอบแนวคิดนี้ในอุโมงค์ลม ที่เป็นแบบจำลองขนาดต่างๆ เครื่องบินจะมีส่วนที่ยกขึ้น โดยจะอยู่ตรงกลางเหนือเครื่องยนต์ที่เป็นห้องของนักบินนะครับ และมีช่องรับอากาศแบบสี่เหลี่ยมที่ส่งอากาศไปยังเครื่องยนต์ในช่วงที่บินด้วยความเร็วต่ำแผนของโครงการนี้ยังมีความต้องการให้มันบินได้เร็วกว่าเสียง การบินที่ความเร็วเสียงนะครับ ช่องรับอากาศด้านบนจะถูกปิด แต่มันจะมีช่องระบายอากาศที่มีไว้สำหรับส่งอากาศให้มันสามารถบินได้เร็วกว่าเสียง จากการประมาณประสิทธิภาพของมันนะครับ มันจะสามารถทำความเร็วได้ 3.5 มัคที่ระดับความสูง 100,000 ฟุต หรือประมาณ 30,000 เมตร ในขณะที่โครงการ 1794 กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา Avro Canada ได้เสนอโครงการใหม่ให้กับกองทัพที่มีชื่อรุ่นว่า TS-140 โดยจะเป็นเครื่องบินขับไล่ขึ้นลงแนวดิ่งในปี 1956 TS-140 มันจะมีเครื่องเจ็ต4เครื่องที่สามารถขึ้นลงแนวดิ่งได้ แต่ทว่ากองทัพเรือปฏิเสธในรุ่นนี้ การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการบินพื้นฐานของ Avrocar และกำลังพัฒนาเครื่องยนต์ไปด้วย โดยอยู่ในช่วงปี 1958 ซึ่งมีการเสนอให้ทดสอบยานบินเพื่อเป็นการพิสูจน์แนวคิด โดยที่ยานบินจะถูกเรียกว่า Avrocar และจะเป็นเครื่องบินทดสอบขนาดเล็กนะครับ เครื่องบินต้นแบบนี้นะครับ มันจะมีขนาดใกล้เคียงกับรถจี๊ปเครื่องต้นแบบของ Avrocar มันสามารถลอยตัวในสภาวะพื้นดินประมาณ 10 นาที และมีพิสัยไกลประมาณ 25 ไมล์หรือ 40 กิโลเมตร พร้อมน้ำหนักบรรทุก 1,000 ปอนด์หรือประมาณ 450 กิโลกรัม ทำให้โครงการนี้มีสัญญาร่วมมูลค่า 2 ล้านเหรียญสหรัฐที่กองทัพอากาศสหรัฐมอบให้กับ Avro เพื่อสร้างและทดสอบ Avrocar 2 ลำ โดยที่กองทัพจะเรียกมันว่า VZ-9 AV AV จะย่อมาจาก Avro นะครับ หลังจากนั้นกองทัพอากาศสหรัฐเพิ่มเงินทุนเข้าไปอีกที่เป็นเงินประมาณ 700,000 เหรียญสหรัฐ และในปี 1959 นะครับ รับสัญญาเพิ่มเติมมูลค่า 1.77 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเป็นการพัฒนาสำหรับต้นแบบที่ 2 ที่มันมีความเร็วสูงสุด 225 นอต หรือประมาณ 417 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเพดานบิน 10,000 ฟุต หรือประมาณ 3,000 เมตร พิสัยการบินนะครับ 130 ไมล์ หรือประมาณ 209 กิโลเมตร และมีน้ำหนักบรรทุก 1,000 ปอนด์ หรือ 450 กิโลกรัม และสามารถลอยตัวเหนือพื้นดินได้ที่มีน้ำหนัก 1,101 กิโลกรัม ซึ่งมันสามารถรับน้ำหนักได้ 2,560 กิโลกรัม เมื่อทำการบินขึ้นจากพื้นดิน และเปลี่ยนเป็นการบินไปข้างหน้า และยังสามารถเพิ่มน้ำหนักเป็น 3,160 กิโลกรัม แต่หลังจากนั้นก็เกิดหายนะขึ้น ในช่วงที่กำลังผลิตเครื่องทดสอบ และการทำงานชุดแรกของมัน ในช่วงปี 1959 ทำให้ Avro Canada และพนักงานทั้งหมดเกือบถูกเลิกจ้าง แต่ทว่าก็ได้มีการจ้างงานอีกครั้ง ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ไม่ได้บอกถึงหายนะที่เกิดขึ้น เพราะไม่มีบอกในข้อมูลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร แต่ก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุ ไม่ก็ความผิดพลาดของเครื่องบิน Avrocar นะครับ จะมีลักษณะเป็นจานบิน และจะมีพื้นผิวด้านบนโค้งงอ พื้นผิวด้านล่างก็จะมีความโค้งแต่จะน้อยมากกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางของ Avrocar มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 ฟุต หรือ 5.5 เมตร และมีความหนา 1.1 เมตร ซึ่งมันจะมีโครงยึดหลักเป็นรูปสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ และมีเทอร์โบโรเตอร์ 124 ที่จะเป็นใบพัดอยู่ตรงกลางของรูปสามเหลี่ยม และส่งแรงขับให้พุ่งลงด้านล่าง โดยที่จะมีช่องเปิดนะครับ ซึ่งมันจะมีช่องเปิดเพื่อระบายออกที่จะอยู่ด้านข้างของจานบิน เพื่อให้มันสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น และจานบินนะครับจะมีเครื่องยนต์เจ็ต3ตัวที่มีชื่อว่า Continental J69T9 เครื่องยนต์แต่ละเครื่องจะมีเชื้อเพลิงเป็นของตัวเอง และโครงสร้างของจานบินนะครับส่วนใหญ่ทำมาจากอลูมิเนียม โดยมีน้ำหนักเปล่าอยู่ที่ 3,000 ปอนด์หรือประมาณ 1,400 กิโลกรัม ช่วงล่างของ Avrocar จะมีล้อขนาดเล็ก 3 ล้อติดอยู่บนเพลาแต่ต่อมาเปลี่ยนเป็นชุดแท่นเลื่อน และห้องควบคุมของจานบินออกแบบมาให้มีแท่นควบคุมอันเดียวเท่านั้น Avrocar ถือว่าเป็นเครื่องบินที่สามารถควบคุมได้ง่าย เพราะแท่นควบคุมนะครับมันถูกออกแบบมาให้สามารถควบคุมการไหลของอากาศและแรงดันสูง การทำงานของจานบินนะครับหรือว่า Avrocar เมื่อมันบินอยู่บนอากาศ เราแทบไม่เห็นการทำงานของเครื่องยนต์เพราะมันถูกติดตั้งอยู่ตรงกลาง เพื่อให้การทำงานกลมกลืนกับโครงสร้างของ Avrocar และการไหลของอากาศที่มันส่งแรงขับจากศูนย์กลางของเครื่องบินทำให้มันสามารถบินขึ้นลงแนวดิ่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ Avrocar นะครับมีปัญหาในการบินไปข้างหน้า ผลมาจากศูนย์กลางของแรงกดอากาศอยู่ด้านหน้าจุดศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงทำให้หลังจากนั้นนะครับมีการเพิ่มเติมอุปกรณ์ใหม่เข้าไป นั่นก็คือไจโรสโคป ไจโรสโคปนี้นะครับทรงพลังอย่างมาก เพราะมันทำให้ Avrocar ปรับเปลี่ยนทิศทางการบินเสถียรมากขึ้น Avrocar นะครับจะมีนักบิน 2 คน เนื่องจากจานบินมีขนาดเล็ก ห้องของนักบินจึงถูกแยกออกจากกัน แต่ในการทดสอบนะครับจะมีนักบินแค่คนเดียว แต่ในการทดสอบหลายครั้ง ห้องของนักบินคนที่ 2 เจ้าหน้าที่จะขึ้นไปแทนเพื่อตรวจสอบเสถียรภาพของ Avrocar นักบินทดสอบของ Avro Canada จากการที่ขึ้นบินหลายครั้งทำให้เขาสามารถมีทักษะสำหรับการควบคุมที่ละเอียดอ่อนของ Avrocar ได้ในที่สุด แต่นักบินของนาซาเมื่อได้มาทดสอบเขาได้บอกว่า Avrocar ถือเป็นเครื่องบินที่ควบคุมยาก การพัฒนา Avrocar แต่ละรุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ มันก็มีปัญหาแตกต่างกัน เพราะการทดสอบ Avrocar ในบางรุ่น การที่จะควบคุมให้มันลอยขึ้นไปบนอากาศได้ ก็ถือเป็นเรื่องที่ยากทั้งเรื่องของอากาศพลศาสตร์ที่ต้องเจอ เพราะมีอากาศแรงดันสูงที่อยู่ใต้เครื่องบิน ในช่วงที่ Avrocar เปลี่ยนระบบการบิน จากการบินขึ้นลงแนวดิ่ง เปลี่ยนระบบการบินไปด้านหน้า เพราะในช่วงเวลาที่เปลี่ยนระบบนะครับ มันได้เกิดปัญหาขึ้น เพราะอากาศด้านล่างที่หายไป เครื่องบินจะเกิดการสั่นอย่างรุนแรง และในช่วงเวลาที่จานบินสั่น มันจะมีส่วนของจานบินที่ยกขึ้นสูงกว่า ซึ่งทำให้จานบินเกิดการหมุนไปมา แต่ก็มีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ โดยได้เจาะรู 52 รู โดยเจาะที่พื้นด้านล่างของจานบิน รูที่เจาะนะครับ มีระยะห่างจากศูนย์กลาง 3 ฟุต ซึ่งมันจะช่วยรักษาเสถียรภาพการบินให้ดีขึ้น หลังจากที่แก้ไขปัญหาทั้งหมดเสร็จสิ้น การทดสอบการบินก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ดี แต่ได้เกิดปัญหากับระบบควบคุมของอากาศ เพราะแรงที่ถูกส่งไปจากช่องระบายอากาศ แต่ละด้านของจานบินจะมีพลังงานไม่เท่ากัน ซึ่งทำให้แรงยกของเครื่องบินขาดเสถียรภาพ หลังจากนั้นนะครับ มีการปรับเปลี่ยนวงแหวนของ Avrocar และปรับเปลี่ยนช่องส่งพลังงานออกจากด้านข้าง การแก้ไขและปรับเปลี่ยนของ Avrocar นะครับ เกิดขึ้นหลายครั้งมาก และวิศวกรของนาซาได้ทำการปรับเปลี่ยนและการควบคุมของมันให้ดีขึ้น การทดสอบ Avrocar ที่ทำการทดสอบในอุโมงค์ลมเกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง ทำให้ในเวลาต่อมาจานบินสามารถทำความเร็วสูงสุดที่ 100 นอตหรือประมาณ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ดีขึ้นมาจากเดิม 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ในการทดสอบจริง มันกลับไม่มีความเสถียรเช่นเคย จนมาถึงปี 1961 กองทัพอากาศสหรัฐและองค์กรนาซาทำการทดสอบ Avrocar เป็นครั้งที่ 2 กับต้นแบบเดียวกันที่ดัดแปลงมาจากโรงงานของ Avro การทดสอบนี้นะครับทำความเร็วประมาณ 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมันสามารถบินผ่านคูน้ำที่มีความกว้าง 6 ฟุต แต่จากการประเมินของกองทัพและนาซา Avrocar มีความเสถียรในการบินไม่มากพอ ทั้งเรื่องของการควบคุมการบิน และอากาศพลศาสตร์ และเงินทุนในโครงการนี้นะครับ ได้หมดลงในปี 1961 ก่อนที่ Avrocar จะถูกปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้น โครงการพิเศษของ Avrocar Canada ก็ถูกปิดฉากลงในปี 1961 Avrocar ลำที่ 2 ของโครงการมีชั่วโมงบินประมาณ 75 ชั่วโมง แต่ Avrocar ก็ถือเป็นเครื่องบินแบบแรกของโลกที่มีลักษณะเหมือนกับจานบินหรือ UFO แต่ผลงานจริงของ Avro Canada ที่ทำการทดสอบและบินจริงของ Avrocar จานบินของ Avrocar Canada สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 35 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางการบิน 127 กิโลเมตร และเพดานการบิน 0.91 เมตร แต่ความต้องการของ Avro Canada ที่ในแผนจะให้มันสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 300 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 480 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางการบิน 1,601 กิโลเมตร และเพดานการบินของ Avrocar มีความต้องการให้มันบินที่ความสูง 10,000 ฟุต หรือ 3,000 เมตร แต่ Avrocar ของพวกเขาก็ไม่เป็นตามที่คาดไว้ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับก็มีหลายโครงการที่สนใจในรูปแบบจานบินที่มีความต้องการจะสร้างมันขึ้นมา ให้สามารถบินจริงได้ แต่หลังจากโครงการของ Avro Canada ถูกปิดไป ก็ยังไม่มีโครงการที่ทำเครื่องบินในรูปแบบของจานบินขึ้นมานะครับ หรือมันกำลังอาจจะอยู่ในช่วงพัฒนา และเป็นความลับเหมือนกับโครงการ Avrocar อยู่ก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะ และเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ